คิงไทเกอร์มิติใหม่ของวงการเกษตรที่คุณต้องลอง เรามาฟังเสียงของเกษตรกรผู้ใช้แล้วเห็นผลเป็นอย่างไร
โอ้แสดงว่าถือใจว่าใส่ต่อกัน2
ครับ
ปีแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
อืมนั่นแหละครับผม
ปีนี้ผมเอา30ถุงปีนี้
คุณทวี อ๋อ30ถุงมันบ่เอาไปใส่เขาหน้าคือเก่าบ่ครับเนี่ย
ครับ ครับผม
แล้วความแตกต่างที่ว่าเพิ่มขึ้น ที่ว่าได้เพิ่มขึ้นนะ
ครับ แต่ธรรมดาผมได้ เขาเอิ้นหยังก่อน สี่อุ้มบ่ล่ะ
อ่าครับผมซีอุ้ม
ก่อนตะกี้ผมได้สี่อุ้มบ่นี่ผมเปียผมได้หกอุ้มอยู่
โอ้ ขึ้นมา
ครับผมมาสองอุ้ม
แล้วมันนี่หัวใหญ่ดิบ่ลุงพุด
บ่มีอันนี้เว้าเด้อคันว่าจับซิมันก็ได้จับกับมือนึงคันเว้าธรรมดาซิมันก็ซ้ำแข็งบักใหญ่นะ เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งนั้นหัวแต่ข้าพยายเดี๋ยวนี้ยังอยู่ ไผบ่เชื่อกะมาเบิ่งอย่างน้อยก็ทอขวดน้ำปลา ยังบ่หมดเหือได้11 ตันแล้วเดี๋ยวนี้ มันยังบ่หมดนี่ในลาวยังอยู่ในละจักงานนึงนี่ล่ะ
ได้ชีวิตตันแล้วอ่ะยังขุดบ้านเบิดอยู่
บ่
จ้าจ้า
เป็นจังไดครับผมเอาไปใส่อ้อยแล้วนะ
เอาใช้มา3 ปีก็ว่ามันดีอยู่
โอ้แม่ใส่มา3 ปีแล้ว
ก็เลยสั่ง แม่นจ้า
ปาดโถ
3 ปีแล้วเด้เนี่ย
ปาดบอกครับแม่
ย่างมาเบิ่งไป3 ปีนี่แหละจ้ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่3มันบ่ครับคุณแม่
จ้าปีที่สามที่สั่งมาเนี่ยจ้ะ
โอ้แล้วผลผลิตเด้ครับผมกับอ้อยเฮาเนี่ย จำได้บ่ว่าได้เท่าใด
เอาก็อันก็เอา ปีนั่นใส่เนาะก็ได้ไอ้
ครับ
ค่อยหาไร่ได้94 ตันอยู่เด้จ้ะ
อะ
มันแต่ว่าบ่ถึงไร่ละ20ดอก อัน คันไร่ละ20มันสิเป็น100 ตันเนาะ
เสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้ายังไม่ได้ลอง สั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในเพจ คิงไทเกอร์ ชื่อนี้เกษตรกรมั่นใจ